สวัสดีค่ะพิกัดกีฬาช่วงเที่ยงวันนี้อยู่กับแอมคุณฟุกแล้วก็คุณเอ็มนะคะมาติดตามข่าวสารในแวดวงกีฬากันค่ะทั้งในประเทศไทยและก็ที่ต่างประเทศกันเลยค่ะตลอดดึกครึ่งชั่วโมงนี้ค่ะ
ครับ
ครับ
ครับเหมือนเช่นเคยนะครับ 12:30 น.เปิดหน้าจอทีวีเอาไว้ วันนี้เราไปเริ่มข่าวแรกกันด้วยที่ข่าวเศร้าของวงการฟุต
ค่ะ
ครับ
ซอลไทยของเรานะครับหลังจากที่น้องชายของเจ้าเนิร์ดหรือว่าจิรวัฒน์สอนวิเชียรนี่ได้ประสบอุบัติเหตุทางรถมอเตอร์ไซค์ทำให้เสีย
ค่ะ
ครับ
ชีวิต ซึ่งบรรยากาศในทีมก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับเมื่อจิรวัฒน์สอนวิเชียรนักฟุตซอลทีมชาติไทยได้รับแจ้งข่าวจากที่บ้านเป็นข่าวร้ายนะครับว่าน้องชายแท้ๆวัย 25 ปีซึ่งทำงานประกันภัยนั้นประสบอุบัติเหตุจักรยานยนต์ชนรถ10 ล้อเสียชีวิตที่ย่านบางใหญ่นะครับเจ้าตัวเองก็ช็อกกับข่าวร้ายนี้ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ
ค่ะ
ทำให้บรรยากาศนี้เต็มไปด้วยความเศร้านะครับซึ่งจิรวัฒน์เองปกติเป็นคนที่เฮฮาคอยหยอกล้อเพื่อนๆอยู่แล้ว
ครับ
แต่พอมาเจอกับข่าวเศร้าแบบนี้ก็ต้องซึมเลยครับ
เป็นใครก็ทำใจได้ยากนะคะซึ่งเบื้องต้นนี้ทางบิ๊กป๋อมอดิศักดิ์เบญจศิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลไทยแม่ทัพใหญ่ในการคุมทัพโต๊ะเล็กบอกว่าจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการทำศพค่ะโดยที่ศพจะนำไปทำพิธีที่อำเภอกระบุรีจังหวัดระนองต่อไปนะคะ
ครับ
ครับทั้งนี้ครับทีมฟุตซอลไทยได้ร่วมไว้อาลัยจากการจากไปของน้องชายเจ้าเนิร์ดจิรวัฒน์สอนวิเชียรภายหลังจากการซ้อมเป็นเวลา 2 นาทีครับโดยมิเกลโรดริโก้ได้กล่าวกับผู้เล่นทุกคนนะครับบอกว่าจริงแล้วเราคือครอบครัวเดียวกันครับความรู้สึกของเนิร์ดก็เช่นเดียวกับความรู้สึกของพวกเราทุกคนทุกคนเสียใจต่อการสูญเสียแต่ว่าสิ่งที่ต้องทำต่อจากนี้ไปก็ต้องชนะอาเซอร์ไบจานให้ได้
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ทุกประตูที่ยิงได้เนี่ยก็ต้องยิงให้เนิร์ดด้วยถึงแม้ว่าการสู้กับอาเซอร์ไบจานนี่ต้องบอกว่าเป็นงานที่ยากนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ 100% ที่จะลงทำการแข่งขันแต่ทุกคนต้องมีหัวใจที่เกินร้อยสำหรับแข้งโต๊ะเล็กทีมชาติไทยครับแน่นอนว่าจะมีโปรแกรมการแข่งขันรอบ 16 ทีมสุดท้ายเราไปเจอกับอาเซอร์ไบจานนะครับ 23 กันยายนนี้
ครับ
5:30 น.ครับ
แสดงความเสียใจด้วยนะครับสำหรับจิรวัฒน์สอนวิเชียรน้องชายเขาเองก็เล่นฟุตซอลเหมือนกันนะครับเดินสายเล่นฟุต
ค่ะ
ใช่
ซอลหลายที่เหมือนกันนะฮะ
ค่ะก็ขอให้ความสูญ
ครับ
ครับ
เสียกลายมาเป็นแรงผลักดันให้กับทีมชาติไทยนะคะ
ครับ